สวัสดีทุกผู้ชมนะครับ วันนี้มาแปลกๆนะครับ อยู่กับวง PiXXiE ครับ PIXXIE PiXXiE นะครับ แล้วก็อยู่กับ ซองจดหมายครับ ก็ เอาเป็นว่า ขอเล่าเล็กๆน้อยๆก่อนแล้วกันนะครับว่าจริงๆแล้วผมเป็น เรียกว่าเป็นแฟนคลับของวง PiXXiE นะครับ ซึ่งแฟนคลับของวงนี้เรียกว่า PiXXEL นะครับ วง PiXXiE นะครับก็จะมี ซิงเกิลออกมาตอนนี้2ซิงเกิลนะครับซิงเกิลแรกก็เพลงเด็ดนะครับแล้วก็ซิงเกิล2ชื่อเพลงมูเตลูนะครับ นะ ก็สมาชิกมี3คนนะครับ ก็มีพิมมานะครับ มาเบลนะครับแล้วก็อิงโกะนะครับ นะครับซึ่งที่มาของการมาเป็นแฟนคลับวงนี้ก็คือโดนน้องพิมมาตกมานะครับ จากเพลงเด็ดนะครับฉากนั้นจำได้เลยฉากอยู่ใน รถตุ๊กๆนะครับแล้วก็มาเบลถือกล้อง เรียบร้อยเลยครับ <laughs> โดนน้องมาเบลตกมาครับนะก็ หลังจากออกเพลงมูเตลูมานะครับก็จะมี สินค้าให้ได้อุดหนุนกันนะครับ ซึ่งก็จะมีเสื้อนะครับมีรูปมีกระเป๋าอะไรพวกเนี้ยก็จำไม่ได้แล้วมีอะไรบ้างแต่ผมก็อุดหนุนมาแค่เฉพาะรูปอย่างเดียวนะครับซึ่งยังไม่ได้แกะนะครับนี่ครับ ยังไม่ได้แกะแต่อย่างใดซึ่งวันนี้จะมาแกะกันดูครับว่า น้องๆทั้ง3นะครับจะน่ารักขนาดไหนนะครับจะสวยจะน่ารักขนาดไหนนะครับ มาดูกันดีกว่าครับ อ่ะเดี๋ยวแกะก่อน นะครับ ก็ใครดูคลิปนี้อยู่นะครับก็ไปติดตาม สาวๆได้นะครับเพราะว่า เราจะบอกว่าน้องๆก็ไม่ใช่นะเพราะบางคนก็อาจจะอายุพอๆกับ สาวๆก็เรียกว่าสาวๆก็แล้วกันเนาะไปติดตามสาวๆได้ครับเพลง2เพลงตอนนี้มี2ซิงเกิลนะครับเพลงเด็ดกับพุงมูเตลูนะครับ มูเตลูช่วงนี้ รู้สึกจะแรงมากครับตอนนี้วิวไปที่6ล้านแล้วนะครับ ก็ถือว่าค่อยๆดีขึ้นนะครับสำหรับสาวๆนะครับ อ่ะตอนนี้ก็ แกะแล้ว ขออนุญาตนะครับ ย้ายไป กล้องหลัก กล้องล้วนๆครับนะ มาดูกันว่า จะเป็นยังไงนะครับ แกะกันเถอะ กระดาษใบหนึ่ง ใบเสร็จรับเงิน <laughs> นะครับ ก็ซื้อมาในราคาหนึ่งแล้วครับนะ แล้วก็เป็น PiXXiE Photocard Pre-order นะครับนะก็สั่งซื้อตั้งแต่รู้สึกจะต้นเดือนพฤษภามั้ง พฤศจิกานะครับก็เพิ่งจะส่งมาวันนี้ก็วันที่19พฤศจิกาครับ วันลอยกระทงนะครับ มาดูกันว่า หน้าตาน้องๆจะเป็นยังไงนะครับตรึ้ง อยู่ในซองอีกทีหนึ่ง อยู่ในซองอีกทีหนึ่ง ยังไม่ได้ดูง่ายๆนะครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยว ยังไม่ได้ดูนะยังไม่ดูนะพยายามอยู่นะ ก็นี่เป็นหลังการ์ดหลังการ์ดเป็นรูปสาวๆทั้ง3คนนะครับนี่ครับ พิมพ์มาเบล อิโกะนะครับ เอาละเรามาแกะกันดีครับดูจากข้างหลังนี่แหละไม่ดูข้างหน้าดูจากข้างหลังนี่แหละ เล่นอะไรไม่รู้เนาะ ท่านผู้ชมครับแกะไม่ออก ใส่มาพอดีซองแล้วเกิน ทั้งหมดนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ใบนะครับ ทั้งหมด10ใบนะครับ10ใบ10ใบ นะครับ10ใบ ยังไม่เห็นรูปยังไม่เห็นรูปยังเล่นจัดลูกเล่นจัดเหลือเกิน <laughs> ไม่ยอมดูสักทีนะอ่ะโอเค10ใบมาดูว่าจะได้อะไรกันบ้างนะครับ เปิดดูพร้อมกันไปเลยแล้วกันครับ ใบที่1จะเป็นใครเอ่ย มาเป็นรูปสามสาวรวดนะครับนี่ครับ ทายว่ากล้องดูไม่ชัดชัวร์ โฟกัสได้ไหมกล้องอ่ะ ผมว่าไม่ได้อ่ะดูประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับนี่ครับก็รูปสามสาวนะครับโอ้ยแหมมูเตลูจริงๆเลยครับ ต่อมา สามสาวอีกแล้วนะครับสามสาวอีกแล้วนะครับ สาวๆเขาดูร่าเริงดีนะ <laughs> สายปวดเนาะเนี่ยเหมือนมันจะเป็นสายปวดเลยนะครับ ก็ยังเป็นสามสาวอยู่ครับหรือจะมีแต่สามสาวไม่มีรูปเดี่ยวเปล่าฮะ อย่างนั้นหรือเปล่า <laughs> ไม่แน่นะ พึ่มน่าก็ยังเป็นรูป สามคนเหมือนเดิมนะครับ มาเบลจะ ขึมไปไหนเนี่ย <laughs> โซนิโกก็เล่นแล้วเกินนะฮะ พึ่ม มาเป็นอิงโกะครับอิงโกะนะครับ นี่สายแบบ จิกกล้องนะฮะสวยนะครับ เด็กสุดในวงครับ พึ่ม ก็จะเป็นอิงโกะครับนี่เขาคงจะเรียงมาเป็นมาแบบประมาณนี้แหละมาเรียงกันครับ น้องก็ดูโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นเยอะเลยนะจากเพลงเด็กตอนนั้นยังเป็นเด็กเนาะตอนนี้ก็มาเพลงมูเตลูแล้วก็ดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นเยอะเลยนะครับ พิมพ์มาครับพิมพ์มานี่คนนี้ตกผมเข้ามาครับ หน้าตาเอาเรื่องทีเดียวนะนี่ แม่ <laughs> สวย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  พิมพ์ น่ะพิมพ์มาพิมพ์มา ไม่รู้จะบรรยายยังไง มาเบลครับมาเบล มาเบลนี่นะถ้าเป็น เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยพูดขอรูปสุดท้าย สุดท้ายก็มาเบลแน่นอนครับ10 รูปครับ10 ใบนะครับโอเคก็เป็นประมาณนี้นะครับซึ่งก็ คนที่มีก็คงจะได้เห็นหมดแล้วนะครับส่วนคนที่ไม่มีคนที่ไม่ได้ติดตามไม่สนใจไม่รู้จักใครเหรอใครคือ PiXXiE นะครับใครคือ3คนนี้นะครับก็ เอามาแนะนำก็ลองไปดูกันกันละกันนะครับนะ ก็นี่ตอนนี้ถ้าดูนะ ผมว่านะ3คนนี้นะรูปหมู 3คนนี้ ผมว่านะมาเบลถ้าเทียบเป็น ของเกาหลีนะ มาเบลนะคนกลางนะคนกลางเสื้อดำครับมาเบลเนี่ยน่าจะเป็นแบบก็เรียกว่าเป็นเขาเรียกนะภาพลักษณ์ของวงใช่ไหมถ้าเป็นเกาหลีอ่ะเป็นภาพลักษณ์ของวงนะครับ ส่วน พิมมาก็น่าจะเป็นพวกประเภท เสียงหลักนักร้องเสียงหลักเนี่ย แล้วก็อิงโกะน่าจะเป็น น้องเล็กนะครับตัวป่วน แต่อิงโกะเสียงดีมากนะครับบอกไว้ก่อนอิงโกะเสียงดีมากนะ เรียกว่าเป็นนักร้องเสียงหลักเลยก็ว่าได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าในวงตกลงเขาแบ่งกันยังไงนะเคยเห็นคลิปผ่านๆตาแวบๆนะครับแต่ก็จำไม่ได้ว่าเขาแบ่งกันยังไง3คนนะครับแต่ยังไงซะ รวมกัน3คน ก็คือความป่วนมากสนุกมากครับเคยดูละคลิปละป่วนสนุกนะครับ ก็มาเป็น รวมตัวกันมาเป็น PiXXiE นะครับซึ่งแฟนคลับก็คือ PiXXEL นะครับก็เนี่ยผมนี่แหละนะคนหนึ่งละ นะครับนะ ก็ประมาณนี้นะครับไม่มีอะไรคลิปนี้มาอะไรทำอะไรแปลกๆนะครับอย่างที่บอกก็คือ เราก็อยากสนับสนุนนะครับ วงการเพลงไทยนะครับ T-pop ใช่ไหมช่วงนี้ T-pop ก็คือคล้ายๆว่ากำลัง เริ่ม ฟื้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับมีหลายวงมากครับเนี่ยก็คือที่รู้จักหลักๆเลยที่ผมรู้จักนะก็ PiXXiE ใช่ไหม4EVE เนี่ยที่ว่าดังๆเลยนะ แล้วก็จะมีวงเล็กๆน้อยๆอีกเยอะแยะเลยครับซึ่งบางทีที่ผมตามมันก็ไม่ดังมากนะครับอย่างที่ผมตามอีกก็เป็น วงสีชมพูอ่ะพินกุโนโตรินะครับเป็นสาวๆพวกสตรีมเมอร์นะครับก็ ประมาณนี้ ก็จริงๆก็ตามมาเยอะตามเยอะไม่ไหวครับเหนื่อยครับ <laughs> อายุเยอะแล้วตามเยอะไม่ได้ นะครับ อ่ะพอเลยพอละก็สุดท้ายก็มาจบที่ สาวๆดีกว่านะครับ 10 ใบครับ คุ้มค่ากับความน่ารักของความสวยของน้องๆเขานะครับ เด็กๆสาวๆ โอเคครับ ฉะนั้นคลิปนี้ก็ ฝากติดตามผลงานสาวๆนะครับ ฝากผลงานสาวๆ PiXXiE ด้วยนะครับ มาเบล พิมมา แล้วก็อิงโกะครับ เอาละ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
ありがとう、ありがとう、そう伝えています。